สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการที่ผมจะ introduce ตัว feature ของ Java 21 นะครับผมไม่ได้หวือหวานะครับผม Java Developer ทุกคนหลายคนเลยไม่ได้หวือหวากับตัว feature นี้ แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มใช้งานกันมาแบบว่าเพิ่งเริ่มนะครับผมก็อาจจะหวือหวาก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการ follow เหมือนภาษาอื่นๆนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับผมซึ่งไอตัวนี้ที่เราจะมาทำกันนะครับผมเราจะเรียกมันว่าจะว่ายังไงดีนะ unnamed class แล้วก็ instance main method นะครับผมก็ไอตัวนี้นะครับผมเราจะเห็นไอยาวๆตัวนี้ใช่ปะ public static void main string arguments ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น pattern ที่เราจะจำกันไปเมื่อเราใช้ method main นะครับผมคราวนี้ feature ของ Java 21 นะครับผมก็จะทำให้ตัว main ของเราเนี่ยสั้นลงนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ implement ก็ไปที่ตัว <laughs> กดผิดนะครับผมไม่ต้องเป็น project structure นะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ของเราน่ะมันจะมีเราเลือกเป็น SDK Liberica อยู่ใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะเห็นว่าตัว language level เนี่ยเราเป็น SDK default นะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับผม เราจะเห็นว่าตัวนี้มี LTS version เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาที่ตัว Java 21 ตัวนี้ที่เป็น preview นะครับผม เห็นไหมครับว่าตัว preview เนี่ยมันจะมีตัว string template unnamed class แล้วก็ instance main method นะครับ อ่ะ เราก็กดโอเคนะครับผม แล้วมันก็จะไป apply ที่ไอตัวนี้นะครับผม มันก็จะแนะนำว่า เฮ้ย เรา explicit class declaration can be converted into implicit declare class นะครับผม implicit declare class ก็คือการที่เราเปลี่ยน convert มันตัวนี้นะครับผม ก็มันอ่ะก็จะ reference ไปที่ตัว main ตัวนี้เลยนะครับผมก็คือรู้ด้วยตัวมันเองนะครับผม ตัวนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า unnamed class นะครับ unnamed class ก็คือเราไม่ต้อง declare ตรงนี้แล้ว แต่ว่าเราจะใช้งานผ่านตัว main ตัวนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้เรากด run main ตัวนี้นะครับผม โอเค มันก็จะเห็นว่าตัวนี้ input ของเราเนี่ยจะคล้ายๆเดิมนะครับปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหมครับผมว่าตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงไประดับหนึ่งนะครับผม ไอตัวนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้พาสอนนะครับผมที่เป็น string template ตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะไปสอนอีกทีในเรื่องของที่เราใช้งานเกี่ยวกับข้อความต่างๆ ในวิดีโอข้างหน้านะครับ ตัวนี้ผมอยากจะโฟกัสที่ตัว main method นะครับผม อ่ะโอเค คราวนี้ด้วยความที่ว่าตัวนี้เป็น public static void main นะครับผม ก็เมื่อเราปรับเป็นตัว preview version แล้วเนี่ย เราก็เอาไอ้ตัวนี้ออกนะครับผม void main แล้วก็เอา string argument ออก ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องเอามานะครับ ก็เนี่ย run นะครับผม โอ้ยไม่ใช่ run ตัวนี้นะครับ ลองเอาใหม่ กดใหม่ ตัวนี้เพราะอ้าว ได้เหรอ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นี่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่กด run ตัวนี้ ที่ผมสงสัยว่ามันได้เหรอ เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นกากบาทนะครับผมก็เลยแบบว่า กำลังคิดว่ามันไม่ได้ แต่ว่ามันได้เฉยนะครับ อ่ะ โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ เราเห็นไหมครับว่าตัว main method เนี่ยมันสั้นลง นะครับผม แล้วก็ จะว่ายังไงดีอ่ะ ก็สำหรับผมไม่ได้หวือหวานะ <laughs> ก็ ไม่ได้หวือหวาเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแบบว่าผมใช้มันจนชินแล้วนะครับผม แต่ถ้าสำหรับคนเข้ามาใหม่นะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับผมที่ Java เขาแบบ ตามค่อยๆตามคนอื่นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเลือกตัวนี้เป็น Preview นะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ตัว main method สั้นๆตัวนี้มาใช้นะครับ ก็ไอตัวนี้มันจะมีตัวที่ string template อยู่ แต่ว่าผมจะยังไม่พาใช้นะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าผมกดตามตัวนี้ เราจะเห็น pattern ของการที่เราสามารถที่จะเอาตัวแปรเนี่ยใส่เข้าไปโดยไม่ต้องบวกนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้คำแนะนำเพิ่มเติมมาบอกว่า is a preview API ก็ไม่รู้นะครับผมก็เราก็ follow ตามมันนะครับ อาจจะ remove in the future นะสำหรับผมก็คือผมคิดว่ามันไม่ remove หรอกนะครับ อ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ได้เรียนไปกับ unnamed class แล้วก็ instance main method นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ